โอเค สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะ ก็เกี่ยวกับตัวละครที่จะมาตู้ Hu Tao นะครับ ตัวสี่ดาวก็จะมีคล้ายๆทีมนี้เลย เปลี่ยนซิงชิวเป็นโทมะ แล้วก็มีตัวเดียวนากับซายุ โทมะจะเป็นตัวละคร ที่ ออกแนวคล้ายๆจงหลี คือโทมะเนี่ยเขาเป็นตัวโล่นะครับ เป็นตัวที่เน้นโล่เป็นหลัก มันอาจจะทำ damage นอกสนามเหมือนตัวของเซียงหลิงได้ แต่ว่าเซียงหลิงเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นเรื่องที่ว่าไม้ตายของเซียงหลิงนะครับ สามารถทำระเหยได้ทุกครั้ง คือเป็นไม้ตายที่สามารถแปะธาตุได้ทุกครั้งนะ เหมือนสมมุติว่าถ้าศัตรูไม่ติดธาตุใช่ไหม ไม้ตายของเซียงหลิงเวลามันหมุนประมาณ เหมือนโดนศัตรูวิละครั้งเนี่ย ก็คือจะเป็นการแปะธาตุไฟทุกๆครั้งที่โดนศัตรู นั่นหมายความว่าเซียงหลิงเนี่ยเขาสามารถทำ combo ธาตุได้ดีมาก รวมถึงจะเอาไปแปะไฟแล้วให้ตัวน้ำแข็งหรือตัวธาตุน้ำมาปิด combo ธาตุก็ได้นะครับ เซียงหลิงมีทั้ง damage ที่สูง แล้วก็มีความสามารถในการทำ combo ธาตุ แต่ไม้ตายของตัวโทมะเนี่ยเขาไม่สามารถแปะ combo ธาตุได้บ่อยเหมือนเซียงหลิง ไม้ตายของโทมะเขาจะติด cooldown สองจุดห้า วิ นะครับ แล้วไม้ตายโทมะเขาจะปล่อยประมาณทุกๆหนึ่งวิ ก็พูดง่ายๆว่า ไม้ตายโทมะจะทำ combo ธาตุได้ในประมาณทุกๆสามวิ แล้วไม้ตายของโทมะ damage ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ด้วย ตีว่าต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของเซียงหลิงนะฮะ damage ที่โทมะสามารถทำได้จากไม้ตาย อืม เพราะฉะนั้นจุดเด่นของโทมะไม่ใช่เรื่องของ damage ไม่ใช่เรื่องของการแปะธาตุนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เขาแปะธาตุไม่บ่อยเนี่ย ก็คือว่าสมมุติถ้าคุณเอาไปเล่นกับตัวละครธาตุไฟเช่น Hu Tao นะฮะ ปกติแล้วถ้าคุณเอา Hu Tao ไปเล่นกับเซียงหลิงนะ มันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเซียงหลิงเนี่ยจะแย่ง Hu Tao ทำ combo ธาตุนะครับ เหมือนสมมุติคุณเอามาเล่นกับซิงชิวใช่ไหมซิงชิวเป็นตัวแปะน้ำนอกสนาม คราวนี้ถ้าคุณเล่นแค่ซิงชิวกับ Hu Tao เนี่ย Hu Tao จะเป็นคนทำระเหย เป็นคนปิด combo ธาตุได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทั้ง Hu Tao และเซียงหลิงเนี่ยสองตัวนี้มันจะแย่งกันนะครับ แย่งกันแปะไฟ แล้วสุดท้ายตัวของซิงชิวเนี่ยไม่สามารถแปะธาตุได้ทัน ผลก็คือว่าศัตรูมันจะติดธาตุไฟแทน แล้วกลายเป็นซิงชิวที่ปิด combo ธาตุ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของเซียงหลิงก็คือไม่เหมาะจะเอามาเล่นกับตัว ดี พี เอส ธาตุไฟอีกตัวหนึ่ง เพราะมันไปแย่งการทำ combo นะครับ แล้วก็โทมัสเนี่ยก็มีโล่ที่ค่อนข้างหนา ผมเคยคำนวณเอาไว้ว่าถ้าพรสวรรค์เท่ากันบิวของพอๆกันเนี่ย โล่สูงสุดของโทมัสจะหนาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจงหลี นะครับ จงหลียังไงก็หนาที่สุดในเกมแน่นอน แต่โล่สูงสุดของโทมัสคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใช้คำว่าสูงสุดเนี่ย เพราะว่าโทมัสนะครับ เขาจะมี mechanic ก็คือคุณสร้างโล่มาก่อน แต่โล่เนี่ยมันจะยังไม่เต็มที่ จากนั้นคุณต้องใช้ไม้ตายของโทมัส แล้วก็ปล่อยคลื่นไฟไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ปล่อยคลื่นไฟไป มันจะเป็นการซ้อนทับความหนาโล่เรื่อยๆ ก็มันต้องซ้อนทับประมาณ สิบเอ็ด ครั้งนะฮะ จากตัวคลื่นไฟไม้ตาย มันถึงจะเต็มได้ เพราะฉะนั้น อ่ะ สำหรับคนไม่มีจงหลี่นะ แล้วคนที่อยากจะเล่นตัว Hu Tao นะครับ ถ้าคุณไม่มีจงหลี่จริงๆ คุณจะเหลือตัวโล่ที่ใช้แล้วมัน work นะ มีแค่สองตัว หนึ่งก็คือตัวของดิโอนาที่เดี๋ยวจะพูดเพิ่มทีหลัง กับตัวของโทมะนะครับ แต่ตัวของโทมะเนี่ยจะเหมาะกับ Hu Tao ค่อนข้างมากกว่า เนื่องจากว่าถ้าคุณเล่นเป็น อ่า เหมือนสมมุติถ้าผมให้ ให้ซินเหยียนละกัน ให้ซินเหยียนมาเป็นโทมะนะ สมมุตินะฮะ
最高にロックなチョイスだ。
คุณก็อาจจะเล่น combo แบบว่า
雨だれ石をも脱がつ。
คุณให้ซินเหยียนแปะธาตุไฟก่อนนะครับ แล้วคุณให้ตัวธาตุลมตัวหนึ่งมาทำกระจาย เพื่อลดต้านทานไฟ จากนั้นคุณค่อยเปลี่ยนมาเป็นซิงชิว กด skill กดไม้ตาย แล้วเปลี่ยนมาเป็น Hu Tao Hu Tao ก็จะเป็นคนโจมตีทำระเหยไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆว่าตัวของโทมะเนี่ยเอามาแปะไฟ ให้ธาตุลมทำกระจาย เพื่อลดต้านทานไฟ แล้วก็ทำให้ Hu Tao เนี่ย damage ได้แรงขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นดิโอนาเนี่ยดิโอนาไม่สามารถทำตรงนี้ได้ไงเพราะดิโอนาเป็นน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นอ่ะทีมสำหรับคนที่ไม่มีจงหลี่นะ แล้วคุณอยากจะเล่น Hu Tao ทีมราคาประหยัดเลยที่เล่นได้แน่ๆ ก็คือทีมประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนซินเหยียนเป็นโทมะ แล้วก็เล่นทีมนี้ผมเชื่อว่าค่อนข้างจะเล่นได้เล่นได้ยาวๆนะฮะสำหรับคนไม่มีจงหลี่ แต่ปัญหาของโทมะก็คือเรื่องที่ว่าอืมนอกจากตัวของ Hu Tao แล้วเนี่ยเขาเล่นกับคนอื่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่าอยู่ตัวหนึ่ง นั่นก็คือ มันก็คือโบเกนนะโบเกนนะฮะ
すごいな。
คือ Hu Tao เขาไม่ชอบ heal เท่าไหร่นะฮะ สมมุติถ้าคุณเปลี่ยน Hu Tao มาเป็นดีลุกหรือเหยียนเฟย หรือเซียงหนิง คือง่ายๆว่าคุณเปลี่ยนเป็นดีพีเอส
今回はお前の名で先約を入れておいたぞ。
ธาตุไฟตัวอื่นอะ เปลี่ยนจากโทมะมาเป็นเบนเน็ตเนี่ย มันดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะฮะ แต่ว่านี่มันตัวหกดาวนะครับ <laughs> นะฮะ อันนี้คือตัวหกดาว หอกดีสุดของโทมะเนี่ยมันโฮมาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีโฮมาเนี่ย คุณจะใช้หอกไรเดนหรือฟาโวเนียสก็โอเค เพราะว่าโทมะเขาต้องเน้นไม้ตายนะครับ เขาต้องมีฟื้นพลังงานเยอะ ซึ่งหอกที่ให้ฟื้นพลังงานสองอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี หรือจะใช้เดอะแคทก็ได้ ส่วนเซตเนี่ยหลักๆแล้วคือโล่ของโทมะเขาจะหนาตามพลังชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเซต Tenacity สองชิ้นที่ให้ เอช พี เนี่ยเป็น choice ที่ค่อนข้างจะดี choice หนึ่ง แต่อย่าใช้สี่ Tenacity เพราะว่าสี่ Tenacity เนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อ skill E ของคุณทำ damage โดนศัตรู แต่ว่าไม้ตายของโทมะต้องต้องบอกว่า skill ที่ทำ damage ต่อเนื่องของโทมะเนี่ยมันคือไม้ตาย มันไม่สามารถทำให้ความสามารถสี่ชิ้นนี้ทำงานได้ หรือคุณจะใช้เป็นสี่ Noblesse เพื่อเอามา buff พลังโจมตี จริงๆก็เป็น choice ที่โอเคนะครับสี่ Emblem ก็จะเน้น damage ไม้ตาย ถ้าเป็นเซตนี้จะแรงสุด แต่ ผมไม่ได้มองว่าเป็น build ที่ดีที่สุดเท่าไหร่ เพราะว่าปกติตัวโทมะมันไม่ได้แรงอยู่แล้วนะ <laughs> แบบเพิ่ม damage ไปมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็มีสี่ Instructor ทำไมผมแนะนำเซตนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะมาเล่นกับ Hu Tao นะ การ buff ชำนาญธาตุให้ตัวของ Hu Tao หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย เนี่ย มันเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะ Hu Tao เขาเล่นระเหยตลอดนะ คราวนี้มาตัวของน้องซายุนะฮะ น้องซายุเนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมที่รวบไม่ได้ แต่ heal ได้นะครับ ถ้าคุณมีจีนหรือคุณพอรู้ว่าจีนทำหน้าที่อะไรเนี่ย ซายุก็เป็นเหมือนจีนเวอร์ชั่นสี่ดาวเลยนะครับ จุดเด่นของซายุ หนึ่ง สามารถทำกระจายธาตุได้จากการใช้เซตนี้นะ ตัวธาตุลมทำได้หมด สอง ก็คือความสามารถในการ heal นะครับ น้องมีหลักๆประมาณ สอง อย่างนี้ แต่จุดเด่นของน้องอย่างหนึ่งที่มันต่างจากตัวของจีนนะฮะ ก็คือน้องกิ้งได้นะ แล้วมันก็สนุกดี <laughs> น้องกิ้งได้นะ น้องเดินทางเร็ว น้องสนุก แล้วก็อีกอันนึงที่ตัวละครอื่นในเกมไม่มี ที่เทพยิ่งกว่าตัวห้าดาว ก็คือความสามารถในการทำให้ผีเสื้อไม่บินหนี เนี่ย ความสามารถเนี่ย สิ่งมีชีวิตพวกผีเสื้อไม่บินหนีนะ แต่ถามว่าน้องเก่งไหม น้องเก่ง ทำไมน้องเก่ง คืออธิบายอย่างนี้ก่อนนะ อย่างทีมมาตรฐานธาตุไฟนะครับ คุณอาจจะจัดเป็นตัวหลักธาตุไฟ ตัวเบนเน็ตมา heal มา buff damage เอาซิงชิวมาทำระเหย แล้วคุณหาตัวละครธาตุลมอีกตัวหนึ่ง
実験
มาทำกระจายธาตุ
絶対に成功させる。
เพื่อเพิ่ม damage ให้ตัวละครธาตุไฟนะฮะ แต่สมมุติว่าคุณเบื่อหน้าเบนเน็ต เบื่อ เบื่อ เบื่อมากๆเลย <laughs> เบื่อไม่ไหวแล้วสมมุตินะ คุณเปลี่ยนเบนเน็ตออกเอามาเป็นสมมุติเป็นโทมัสแล้วกันนะ
最高にロックなチョイスだ。
ทีมคุณก็จะขาด heal ใช่ไหม คุณก็สามารถใช้ตัวของซายุนะครับ
う、
มาเป็นตัวกระจายธาตุไฟนะครับ
見つかってしまった。
มาเพิ่ม damage ให้ไฟ แล้วก็เป็นตัว heal ได้ พูดง่ายๆว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่ม damage แล้วก็ heal ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก จริงๆมันคือเหมือนเบนเน็ตเลยนะฮะ ในแง่ของตำแหน่งนะครับ ไม่นับเรื่องธาตุ นับแค่ตำแหน่งเนี่ย มันตำแหน่งเดียวกัน เพียงแต่ว่าเบนเน็ตมันโกงกว่านะฮะ <laughs> นะเพียงแค่เบนเน็ตมันโกงกว่านะครับ อืม บิวของน้องนะครับ ซายุนะครับ เป็นตัวละครที่สามารถเล่นกับค่าพลังหลักๆอยู่ สาม ค่า หนึ่ง คือชำนาญธาตุ สอง คือฟื้นพลังงาน สาม คือโจมตี ชำนาญธาตุเนี่ยจะทำให้น้องทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็ heal แรงขึ้นด้วย พลังโจมตีก็คล้ายๆกัน heal แรงขึ้นโจมตีแรงขึ้น ส่วนฟื้นพลังงานทำให้น้องกดไม้ตายได้บ่อย เนื่องจากว่าการ heal หลักๆของน้องเนี่ยมันมาจากตัวไม้ตาย เพราะฉะนั้นการมีฟื้นพลังงานหนึ่งแหล่งอย่างน้อยเนี่ยคือต้องมีนะครับ ส่วนเซตนะครับ ถ้าคุณจะเอามาเล่นเพื่อ buff damage ให้เพื่อน ตัวสี่ลมก็คือมาตรฐาน หรือคุณอาจจะใช้เซตสองอันที่ให้ค่าพลังตามที่พูดไปเมื่อกี้มาผสมกันก็ได้ นะฮะ แล้วถ้าคุณจะเอา heal ล้วนๆเนี่ยมันมีสี่ Maiden แต่จริงๆผมไม่แนะนำเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างเกินจำเป็นแล้วก็เดี๋ยว patch หน้ามันจะมีเซตตัว heal อันใหม่ที่ดีกว่านะครับ หรือถ้าคนเพิ่งเล่นเนี่ยถ้าคนเพิ่งเล่นก็ใช้เป็นสี่ Instructor ก็ได้ เอ่อเรื่องเรื่องทีมเนี่ยผมขำๆนะเนื่องจากว่า <laughs> จริงๆมันก็เล่นได้นะครับแต่จริงๆคือน้องเป็นตัวที่ยืดหยุ่นถ้าคุณต้องการ heal น้องทำได้นะแล้วก็ถ้าคุณไปเล่นกับตัวละครที่สามารถเป็นธาตุที่กระจายได้น้องก็ดีขึ้นไปอีกแต่โดยพื้นฐานคือน้องไปเล่นกับใครก็ได้นะครับน้องเป็นตัว heal กลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าสำคัญมากเพราะว่าปกติแล้วไม้ตายของน้องนะครับถ้าคุณไม่มีกลุ่มดาวไอตัว summon ที่เรียกมาเนี่ย มันจะต้องเลือกว่ามันจะโจมตีหรือมันจะ heal นะครับมันเลือกออก action ได้แค่หนึ่งแบบแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มดาวหนึ่ง ตัว summon ของน้องจะออก action สองแบบพร้อมกันเลยนั่นก็คือโจมตีศัตรูไปด้วยแล้วก็ heal ไปด้วยนะครับมันดีมากๆเลยกลุ่มดาววันนี้ควรมีมากๆนะครับดาวหนึ่ง ส่วนกลุ่มดาวสองเอาจริงๆไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ มันเพิ่ม damage การกลิ้งของน้องได้แต่ว่า damage หลักๆของน้องเนี่ยมันไม่ได้มาจาก อ่า damage การกลิ้งแต่มันเป็น damage ที่เกิดจากการกระจาย มากกว่านะฮะก็ไม่ค่อยจำเป็น นะครับสวัสดีคุณ ที เอ็ม พี นะครับสวัสดีคุณ ที เอ็ม พี นะ อืม ส่วนกลุ่มดาวสามอันนี้เพิ่มเลเวลของ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นไม้ตาย อ่านะครับกลุ่มดาวสามก็ถือว่าโอเค เพิ่มเลเวลไม้ตาย heal แรงขึ้น damage แรงขึ้นกลุ่มดาวสี่อันนี้ค่อนข้างจะดีมากผมอยากได้มากเลยเพราะว่า มันช่วยฟื้นพลังงานไม้ตายให้น้องนะครับทำให้น้องกดไม้ตายได้บ่อยขึ้น ถ้ามีกลุ่มดาวนี้คุณก็อาจจะลดพวกการฟื้นพลังงานลงไปเพิ่มค่าอื่นได้นะครับถือว่าดีมากเลย กลุ่มดาวห้าเพิ่มเลเวล skill การกลิ้งก็ไม่ได้ส่งผลมากเท่าไหร่ ส่วนกลุ่มดาวหกเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่คุณมีค่าชำนาญธาตุนะครับ ยิ่งค่าชำนาญธาตุของน้องเยอะ ไม้ตายของน้องเนี่ยก็จะทำ damage แรงขึ้นแล้วก็ heal แรงขึ้นด้วย พอคุณมีกลุ่มดาวหกเนี่ยตัวของน้องก็จะสมบูรณ์นะครับ ก็แนะนำถ้าจะเปิดหานะก็คือหนึ่ง สี่ แล้วก็หกนะครับที่ส่งผลค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวสุดท้ายก่อนที่จะไป Hu Tao คือดิโอนา คือดิโอนานะครับเขาทำได้สามหน้าที่เลย หนึ่งคือโล่ สองคือ heal
ピック。
สามคือเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็คือตัวสร้างอนุธาตุ นะครับแล้วก็การสร้างอนุธาตุเนี่ยจะทำให้พลังงานไม้ตายของตัวละครในทีมฟื้นเร็วขึ้น นะครับเวลาอนุธาตุลอยเข้าตัวเราก็ได้พลังงานฟื้นมา ซึ่งน้องนะครับเวลาที่เราไปถือตัวธนู Sacrificial เนี่ยน้องสามารถกด skill ได้สองครั้งติด แล้วครั้งหนึ่งสร้างอนุธาตุได้ประมาณ สี่ถึงห้า ลูกคูณสองไปก็ แปดถึงสิบ ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า คุณเอาน้องไปเล่นกับตัวละครธาตุน้ำแข็ง ที่ ไม้ตายรุนแรงเช่นอายากะ ยูล่า กันอยู่ นะครับ น้องเป็นตัวแบตเตอรี่ที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้ว ในเรื่องของการ heal กับเรื่องของโล่เนี่ย น้องทำอยู่ในระดับที่พอโอเคอ่ะอธิบายนิดนึงว่าโล่ของน้องจะหนาตามพลังชีวิตนะครับ ถ้าคุณอยากจะบิวน้องให้โล่หนา คุณเน้นพลังชีวิต นะ พลังโจมตีของน้องจริงๆแทบไม่มีผลเลย การ heal ของน้องก็ตามพลังชีวิตเช่นกันอืม โล่ของน้องในตอนนี้ผม ถ้านับในตอนนี้เป็นระดับสองรองจากจงหลี แต่ว่าเดี๋ยวพอโทมะเข้ามาเนี่ย ผมคิดว่าโทมะทำหน้าที่โล่ได้ดีกว่าตัวของเดียวน่านะ เดียวน่าจะลงมาเป็นระดับสาม นะครับในความคิดของผม แต่แน่นอนว่าเดียวน่าเนี่ยเขามี heal เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเขาเป็นตัวละครที่ safe กว่าตัวโทมะซะด้วยซ้ำ คุณพลาดโล่แตกขึ้นมา คุณก็ยังมี heal นะฮะ เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอรรถประโยชน์เยอะมากๆ แล้วก็มีพวก buff ลดพลังงานที่ใช้ในการ dash การชาร์จตีนะเคลื่อนที่เร็วขึ้น มีลดพลังโจมตีศัตรูด้วยนะฮะศัตรูหลังๆเนี่ยโจมตีแรงขึ้นมาก บางทีเลือดเหลือแบบต่ำกว่าครึ่งเนี่ยคุณอาจจะโดน one shot ได้นะครับพรสวรรค์อันนี้ของน้องผมมองว่าเริ่มมีประโยชน์ละ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ช่วยได้นะ กลุ่มดาวของน้องนะ มันจะเน้นไปเรื่องของการ support หมดเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดี กลุ่มดาวหนึ่งทำให้เวลาคุณกดไม้ตายแล้วคุณได้ฟื้นพลังงานมา สิบห้า หน่วย เดียวหน้าเนี่ยเขาใช้พลังงานไม้ตาย แปดสิบ ซึ่งก็ถือว่าเยอะ การมีตรงนี้ช่วย สิบห้า หน่วยเนี่ย มีประโยชน์มากๆนะครับ กลุ่มดาวหนึ่งดีมาก กลุ่มดาวสองก็ดีเช่นกัน เพราะว่า ทำให้โล่ของน้องหนาขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนนะครับ สามารถใส่โล่ให้เพื่อนได้ด้วย นะมีประโยชน์มากเลยในโหมด co-op นะครับ ต่อให้เล่นคนเดียวก็มีประโยชน์เช่นกัน ดีมากๆ กลุ่มดาวสามไม้ตายเพิ่มมาสามเลเวลก็ฮิลแรงขึ้นก็โอเค กลุ่มดาวสี่นะฮะ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไร <laughs> เวลาน้องอยู่ในพื้นไม้ตายของตัวน้องเองนะครับ น้องจะชาร์จโจมตีได้เร็วขึ้นนะฮะ ไอไอลิงยิงอ่ะนะใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร <laughs> นี่คือกลุ่มดาวที่ผมงงที่สุดในเกมกลุ่มดาวหนึ่งนะฮะ เอาเอาเป็นว่าช่างมันนะฮะ อย่าไปสนใจมันนะ <laughs> เผื่อ ดี พี เอส ไง เออ เผื่อ ดี พี เอส นิดนึงนะ สำหรับคนที่อยากจะเล่นน้อง ดี พี เอส ก็เปิดกลุ่มดาวสี่นะ อืม กลุ่มดาวห้าได้ skill E สามเลเวล อันนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าโล่หนาขึ้นนะครับ แล้วกลุ่มดาวหกเนี่ย อันนี้ดีมาก ถ้าเกิดว่า ตัวละครที่อยู่ในพื้นไม้ตายของน้องนะครับ มีพลังชีวิตต่ำกว่าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวละครตัวนั้นจะได้รับปริมาณการรักษาเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดได้ง่ายว่าโดนฮิลแรงขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีมาก แล้วถ้าเกิดว่าตัวละครในพื้นเนี่ย เอช พี สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ชำนาญธาตุเพิ่ม สองร้อย หน่วย อันนี้ก็โคตรดีเช่นกันนะฮะ สมมุติว่าถ้าคุณจะจัดทีม คุณเล่นทีมนี้ คุณให้ซิงชิวแปะธาตุน้ำ แล้วคุณก็ให้เหยียนเฟยทำระเหยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเหยียนเฟยยืนบนพื้นไม้ตายของดิโอน่าเนี่ย เขาก็จะได้ชำนาญธาตุเพิ่ม สองร้อย หน่วย นั่นหมายความว่าการระเหยของเขาเนี่ยมันจะแรงขึ้น สองร้อย หน่วยนี้ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ มันเป็นการ buff damage ได้เยอะมากสำหรับทีมที่เน้น combo ธาตุ แถมในบางจังหวะนะ ถ้าศัตรูติดแช่แข็งขึ้นมา เพราะว่าโดนไม้ตายของน้องเนี่ย มันก็เกิดเป็นละลาย ซึ่งแรงกว่าระเหยไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นน้องยืดหยุ่นมากเลย น้องจะเล่นกับทีมน้ำแข็งเพื่อเอามาเป็นแบตเตอรี่ก็ได้ หรือคุณจะเล่นกับทีมอื่นที่ไม่ใช่น้ำแข็งก็เล่นได้เช่นกัน เพราะน้องมันครบเครื่องจริงๆ บิวของน้องค่อนข้างจะเรียบง่ายมากเลย เนื่องจากว่าน้องเนี่ย โดยพื้นฐานเราไม่ได้เอามาทำ damage เราเอามาแค่ใส่โล่แล้วก็ heal นะครับ การใส่ฮีโร่กับ heal จะแรงตามพลังชีวิต อันนั้นคือค่าพลังที่เราจะเน้นเป็นหลัก แล้วก็มีค่าพลังอีกค่าคือฟื้นพลังงาน เพื่อให้น้องกดไม้ตายได้บ่อยขึ้น เน้นแค่สองค่านี้เท่านั้นเองนะ คุณจะบิวเป็น เอช พี ล้วนก็ยังได้นะครับ แล้วก็ใช้ธนูเป็นฟื้นพลังงาน แค่นั้นง่ายมากเลย ส่วนธนูที่แนะนำเนี่ย Sacrificial คือมาตรฐาน ถ้าคุณเอามาเป็นแบตเตอรี่ หรือจะเอาตัว Energy ก็ได้ ที่เดี๋ยวก็จะเข้าตู้พร้อมน้องนะฮะ ก็เป็นอาวุธที่โอเคเลย ถ้าคุณเอาไปเล่นกับทีมที่เน้น combo ธาตุ เพราะธนูเนี้ยเนี่ย มัน buff ชำนาญธาตุได้ buff พลังโจมตีได้นะครับ ส่วนเซตนะ มันมีมาตรฐานเลยก็คือ Tenacity กับ Emblem Tenacity ให้เลือด Emblem ให้ฟื้นพลังงาน หรือคุณจะใช้เป็นสี No Base ก็ได้ กรณีที่ในทีมของคุณเนี่ยไม่มีตัวที่ถือสี No Base คุณก็เอาน้องมาเป็นตัว buff damage เพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ มาที่ Hu Tao นะครับ ผมพูดหลายรอบว่า Hu Tao เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ชอบ heal เพราะว่าอะไร เขาจะมีพรสวรรค์เรื่องที่ว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้โบนัสความเสียหายไฟ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วตัว Hu Tao เนี่ยเขาจะมีโบนัสไฟอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหก ที่ได้จากตัว Artifact นะครับ การเพิ่มไปอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือตัว damage ของน้องเนี่ยมันจะแรงขึ้นมาเพิ่มประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเลือดน้องให้ต่ำกว่าครึ่งเนี่ย ได้ damage มาฟรีๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันส่งผลค่อนข้างที่จะเยอะระดับหนึ่งเลย อืม เลยเป็นสาเหตุว่าน้องไม่ต้องการ heal เท่าไหร่ แล้วน้องชอบตัวโล่มากกว่า แล้วก็ข้อหนึ่งก็คือตัวของ Hu Tao เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นงานชาร์จโจมตีมากๆ คืออธิบายแบบนี้ก่อน Hu Tao เนี่ยเป็นตัวละครธาตุไฟที่ทำ damage เป้าหมายเดี่ยวได้แรงที่สุด
ヒルチャール。
お兄さんが病気に。
เนื่องจากว่าการชาร์จโจมตีของเขาเนี่ย สามารถทำระเหยได้ทุกครั้งนะฮะ ถ้าคุณมีซิงชิวมาแปะน้ำศัตรูเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ Hu Tao ทำการชาร์จโจมตีตอนที่มี buff นะ มันสามารถติดระเหยได้ทุกครั้ง และมันแรงมากนะ อย่างของผมชาร์จตีครั้งหนึ่งก็ หกเจ็ดหมื่นอ่ะ แล้วมันเร็วมาก แอนิเมชันมันเร็วมากนะครับ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงทำ damage เป้าหมายเดี่ยวได้แรงเป็นอันดับหนึ่งของธาตุไฟในปัจจุบัน แล้วก็เรียกได้ว่าแรงเป็นอันดับต้นๆของเกมเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอา Hu Tao มาชาร์จโจมตี คุณเอามาแค่ตีธรรมดานะ damage ของเขาเนี่ยจะหายไปประมาณ ผมว่าอาจจะประมาณครึ่งหนึ่งได้นะอ่ะหายสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ซึ่งนั่นจะทำให้ damage ของ Hu Tao เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากตัว damage หลักธาตุไฟตัวอื่นเท่าไหร่ ไม่ได้เหนือกว่าดีลุก เหนือกว่าเหยียนเฟยหรือน้องคีอะไรมากเท่าไหร่ คราวนี้การชาร์จโจมตีเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่สองเรื่อง ผมขอพูดเรื่องแรกก่อนเลย หนึ่งคือการ control ในมือถือเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันโคตรยากนะ คือถ้าเกิดคุณชาร์จโจมตีเฉยๆ คุณไม่ cancel นะ มันจะเป็นตัวละครที่ dash โคตรไกล แล้วมันคุมอ่า position ค่อนข้างที่จะยากเวลาเล่นจริง แล้วมันจะมีวิธีการคุมน้องสองวิธีนะครับ หนึ่งคือการ jump cancel ก็คือพอพอคุณเห็นว่าน้องหายตัวเมื่อไหร่นะ คุณกดกระโดดแบบนี้ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือน้องมันจะไม่แวบไปแวบมานะครับ แล้วมันเร็วกว่า เร็วกว่าการรอให้แอนิเมชันมันเสร็จ แล้วค่อยชาร์จโจมตีอีกรอบ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าการกระโดดเนี่ยมันไม่ใช้พลังงานนะฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่เปิดหาดาวหนึ่ง การ jump cancel เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นของของคู่กันนะครับ กับวิธีที่สองคือการ dash cancel dash cancel จะทำได้ work ก็ต่อเมื่อคุณมีดาวหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีดาวหนึ่งเนี่ยพลังงานของคุณอาจจะไม่พอ dash cancel ก็คือพอน้องหายตัวคุณกด dash ส่วนมากแล้วก็คือจะเป็นการวิ่งกลับไปที่ทิศทางตรงกันข้ามนะฮะแล้วแบบเนี้ยซึ่งการ dash cancel เนี่ยจะเร็วกว่าการ jump cancel นั่นหมายความว่าถ้าคุณเล่นคล่องๆ damage เวอร์ชัน dash จะมากกว่าการ jump นะครับอาจจะมากกว่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่นคำถามยอดฮิตก็คือระหว่าง ซี หนึ่ง กับอาวุธอันไหนคุ้มกว่า ตรงนี้ผมขอสรุปสั้นๆว่าโฮมาคุ้มกว่า โดยพื้นฐานแล้วถ้าเกิดว่าคุณมี ซี หนึ่ง นะครับ แล้วคุณสามารถใช้ประโยชน์จากการ dash cancel ได้ ย้ำนะว่าคุณใช้ประโยชน์จากการ dash cancel ได้ คุณจะเพิ่ม damage ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ประโยชน์จากการ dash cancel เนี่ย คุณมีดาวหนึ่งมันก็แทบไม่มีประโยชน์อะไร แค่ประหยัดพลังงานในการชาร์จตีเฉยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโฮมานะครับ โฮมาเนี่ยจะทำ damage ได้แรงกว่าพวกอาวุธสี่ดาวประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองก็คือหอกอันนี้เป็นหอกเทพที่เอาไปใช้กับตัวละครอื่นได้ วันไหนคุณอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไปเล่นตัวอื่นนะฮะหรือตัวใหม่มาตัวหอกคุณอวยจะเปลี่ยนไปใช้ มันก็ใช้ได้ประโยชน์มันเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือคุณไม่ต้องมากังวลเรื่องการ dash cancel อะไร คือต่อให้คุณเป็นผู้เล่นสายเอา Hu Tao โจมตีธรรมดาฟาดหัวมอนไม่ชาร์จตีโฮมาก็ <laughs> ก็ใช้ได้นะ คือเงื่อนไขของโฮมามันน้อยกว่า แล้วภาพรวมมันดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานผมเชียร์โฮมามากกว่า แล้วที่ที่เชียร์มากกว่าก็คือว่าให้เติม PowerPay นะครับ ถ้าคุณจะกดหาโฮมา เพราะว่าประหยัดปลอดภัย แล้วก็ขอให้ไม่หลุด rate ขอให้โฮมามาเป็นอาวุธ ห้า ดาวอันแรก สาธุ หกเก้า <laughs> ขายชิบหายเลยกู <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ อืม อ่า แต่แต่กลุ่มดาวหนึ่งเนี่ย เป็นกลุ่มดาวที่ดีเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่ากลุ่มดาวหนึ่งไม่ดี กลุ่มดาวหนึ่งทำให้อ่าการชาร์จโจมตีของ Hu Tao ไม่ใช้พลังกาย นั่นหมายความว่า โอเค คุณจะมีพลังกายเหลือเอาไปใช้ในการ dash cancel หรือต่อให้คุณไม่ dash cancel เนี่ย มันก็แบบเอาไว้ dash หาศัตรูวิ่งหาศัตรูอะไรก็ว่าไปนะครับ กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ดีที่สุด เพราะว่าสามารถเพิ่ม damage ของ Hu Tao ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าคุณใช้ประโยชน์จากมันได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีงบจริงๆเนี่ย ผมก็เชียร์ให้เปิดทั้งอาวุธและกลุ่มดาวหนึ่ง อ่า ตัวของ Hu Tao จบที่ตรงนี้ ตู้อาวุธมีอะไร มีโฮมานะฮะ อันแรก ห้าดาว โฮมาก็ โอ้ ก็ถ้า ถ้าเราถามว่ามีตัวละครถือหอกตัวไหนใช้ได้บ้างนะฮะ ไรเดนใช้ได้ โรซาเลียใช้ได้ Hu Tao ใช้ได้ เซียวใช้ได้ จงหลีใช้ได้ เซียงหลิงใช้ได้ ก็ได้หมดเลยนะครับ Hu Tao เป็นอาวุธอันดับหนึ่งของ Hu Tao อ่ะ พูดผิด Hu Tao อะ โทมะ โทมะอะไรล่ะ โฮมา เออ โฮมาเป็นอาวุธอันดับหนึ่งของ Hu Tao และจงหลี่นะครับ เป็นอาวุธอันดับหนึ่งร่วมของเซียหลิง ของเซียงหลิงคู่กับตัว Engulfing นะฮะ แล้วก็เป็นอาวุธอันดับ จริงๆก็เป็นอาวุธอันดับหนึ่งของโรซาเลียด้วยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็เป็นอาวุธอันดับสองของไรเดนกับเซียวนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นใช้ได้ทุกตัว โฮมะที่จะมาก็ใช้ได้นะครับ เป็นอาวุธอันดับหนึ่งเลย Staff of Homa ดีมากนะฮะ ดียังกับตัวละคร ห้า ดาวระดับท็อปนะครับ อาวุธที่จะมาคู่กับโฮมาคือธนูอันนี้ Elegy for the End นะฮะ ถามว่ามันเป็นอาวุธที่ดีไหม
が出たら月光よく。
ผมมองว่า ค่อนข้างไปทางดีแบบ ถ้าเต็มห้าก็อยู่สักประมาณสี่นะครับ ค่อนไปทางดี แต่ก็ไม่ได้เต็มห้าเหมือนตัวโฮมานะ โฮมานี่คือแบบเอาหกไปเลยก็ได้
お兄さん
<laughs> โฮมานี่เรียกว่าหกเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ผมให้ประมาณสี่เต็มห้า
なのお兄さんが
มันเป็นอาวุธของตัว support นะฮะ ผมอธิบายความสามารถคร่าวๆอ่ะให้ฟื้นพลังงานมา เพิ่มชำนาญธาตุให้คนถืออัตโนมัตินะครับ คราวนี้เวลาที่คนถือใช้ skill หรือไม้ตายโดนศัตรู มันจะมี mechanic การสะสมตัว sigil นะครับ คือเราสามารถรับ sigil ได้ทุก ศูนย์จุดสอง วิ เมื่อคนถือใช้ skill หรือไม้ตายโดนศัตรูนะ ถ้าเป็น skill ที่ทำ damage ต่อเนื่อง เช่นเอ่อแบบ ตัวนกของฟิตหรือเป็นไม้ตายเวนตี้เนี่ย คุณก็สามารถรับ sigil ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วพอคุณเก็บครบ สี่ อัน มันก็จะเป็นการใช้ sigil ทั้งหมดเนี่ยมา buff ชำนาญธาตุให้ทุกคนในทีม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ทุกคนในทีม นะครับ มันเป็นอาวุธของตัวธนู สาย support ถามว่าใช้กับใครเหมาะบ้างนะ เวนตี้นะครับ ตัวเอลิจี้ผมมองว่าเป็นอาวุธอันดับหนึ่งของเวนตี้ คือตัวของสติงเลตทำ damage ได้แรงกว่า แต่ด้วยความที่ตัวเอลิจี้มัน buff เพื่อนได้ด้วยนะครับ ก็ผมให้เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของตัวซาร่าด้วย นะครับ เพราะว่าให้ค่าพลังที่ดีแล้วก็ buff เพื่อนได้ มันตอบโจทย์ตัวของซาร่า นอกจากสองตัวนี้ตัวไหนใช้ได้อีกบ้าง อืม ผมมองว่าเอลอยอาจจะใช้ได้ เพราะว่าตัวระเบิดมันมีหลายลูก แต่มันใช้ค่อนข้างยากนะครับ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ กันยู ถ้าคุณเอามา sup เพื่อนก็เล่นได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้นิยมมาก เดียวน่าอ่ะเดียวน่าเป็น choice ที่ดีมาก เนื่องจากเดียวน่าเนี่ย เอ่อ เราเอามา sup อยู่แล้ว แล้วธนูนี้ให้ฟื้นพลังงานก็มีประโยชน์กับน้อง แล้วไม้ตายของเดียวน่ามันทำ damage เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณกดไม้ตายไป ก็สามารถทำให้ความสามารถธนูมาทำงานได้นะครับ แต่ว่ามันจะเหมาะกับทีมที่สามารถใช้ประโยชน์จากชำนาญธาตุได้ เช่นทีมแบบระเหยละลาย นะฮะ ฟิตได้ไหมสำหรับฟิตถ้าเอามา sup มันได้ แต่ว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ฟิตเน้น damage มากกว่า และเอมเบอร์ก็ใช้ได้ดีนะครับเอมเบอร์เวลาเขากดไม้ตายเนี่ยไม้ตายมันจะรัว เพราะฉะนั้นมันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเอมเบอร์สามารถ buff เพื่อนได้ถ้ากดไม้ตาย เอมเบอร์สาย support เป็น choice ที่โอเคเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามอง คะแนนของตัวตู้อาวุธเนี่ย เต็มห้าผมให้ประมาณ สี่จุดห้า นะ ผมให้ สี่จุดห้า นะ อาวุธถือว่า ดีมากอันหนึ่ง แล้วก็ค่อนข้างดีอันหนึ่ง นะครับ ผมให้ สี่จุดห้า ส่วนถ้าเป็นตู้ตัวละครเนี่ย ตู้ตัวละครผมอาจจะให้สักประมาณ ผมให้ประมาณ แปด เต็มสิบ นะครับ อันนี้ก็ลืมสรุปไป เพราะว่าตัวของ Hu Tao เนี่ยก็เป็นตัว damage ไฟที่เรียกได้ว่า แรงที่สุด ในเกมตอนนี้ แล้วก็ตัวของซายุกับตัวดิโอน่าเนี่ย ก็เป็นตัวละคร support ที่จัดว่าเก่งมากๆ
やっぱり私がいなきゃダメだね。
โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ที่คุณยังไม่มีตัว ห้า ดาว อย่างเช่นตัวของจีน คุณยังไม่มีตัวโล่หนาๆอย่างจงหลีนะครับ สองตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวของโทมะก็เป็นตัวโล่ที่อยู่ระดับกลางๆ
あたいの出番だ。
ก็ไม่ได้แย่นะฮะ ผมก็เลยถือว่า แปดเต็มสิบ ถือว่าตู้ค่อนข้างดีทั้งสองตู้นะครับ อย่าลืมเติม PowerPay นะครับ แล้วก็ค่อยกดหานะ ตู้มันดีมากเลยจริงๆนะครับ